สวัสดีค่ะ วันนี้มาแชร์เทคนิคเข้าเทรด 3 คู่นะคะ ที่เฝ้ามอง ก็จะมีคู่ดอลลาร์ออสเตรเลีย สวิสฟรังก์ คู่ปอนด์สวิสฟรังก์ แล้วก็เนี่ยค่ะ คู่ห้อยตัวนี้หมดเลย คู่ห้อยสวิสหมด ก็คือรอราคามันกำลังเบรกแนว demand แท่งเนี้ย ถ้าเบรกลงมา หรือแท่งแดงๆมาโซนเนี้ย ก็รอจังหวะซื้อ หรือเข้าซื้อเลย สองอย่างนะคะ รอเข้า pull back มาตรงนี้ หรือจะเข้าซื้อบริเวณโซนนี้ก็ได้ แต่ต้องเบรกมาก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่เบรก อันนี้คู่นี้ยังไม่เบรก คู่นี้ก็ยังไม่เบรก กำลังมาทดสอบแนว demand อยู่นะคะ นี่ค่ะ มีทั้งหมด 3 คู่นะ ที่ห้อย ที่เป็นสวิตช์ห้อยหลังหมดเลย แล้วเดี๋ยวรอสัญญาณ confirm จากแท่งเทียนอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ